สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูรัศมี Channel วันนี้ครูรัศมีจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องสูตรเส้นรอบรูปอนันต์ มาฝึกทำโครงงานคณิตศาสตร์ไปด้วยกันค่ะ ชื่อโครงงานคณิตศาสตร์ สร้างสูตรการหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ที่เกิดจากการลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดกึ่งกลางด้านของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่า จะได้รูปเอเหลี่ยมใหม่ ถ้ากระบวนการเกิดรูปใหม่ของรูปเอเหลี่ยมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด และสร้างสรรค์ชิ้นงานด้วย จี เอส พี บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งเกิดขึ้นก็คือเรามีแรงบันดาลใจอะไรนะหรือความสนใจอะไรที่มาสนใจทำเรื่องนี้นะคะ บทที่หนึ่งที่มาและความสำคัญ โจทย์ปัญหาเรื่องอนุกรมอนันต์ เช่น การแกว่งของเรือไวกิ้ง การแพร่กระจายของสารเคมี การเปลี่ยนทศนิยมซ้ำในรูปสี่ส่วน การหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่า ผลบวกของอนุกรมอนันต์ S เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R เมื่อค่าสมบูรณ์ของ R น้อยกว่าหนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์แรกและ R คืออัตราส่วนร่วม ผู้จัดทำสนใจที่จะพัฒนาหรือสร้างสูตรอย่างง่าย ที่ใช้ในการหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ที่เกิดจากการลากส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุดกึ่งกลางด้านของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละ x หน่วย เราจะได้รูปเอนเหลี่ยมใหม่ ถ้ากระบวนการเกิดรูปใหม่ของรูปเอเหลี่ยมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด หรือเราเรียกว่าเส้นรอบรูปอนันต์ เรามาศึกษาวัตถุประสงค์กันนะคะ วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อสร้างสูตรการหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ สอง เพื่อนำความรู้เรื่องผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ไปออกแบบและสร้างสรรค์ชิ้นงานด้วย จี เอส พี ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ขอบเขตด้านนั้นด้านเนื้อหา เนื้อหาที่นำมาศึกษาที่มาทำโครงงานนี้เรื่องอนุกรมอนันต์ เป็นอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สอง ขอบเขตด้านเวลา เวลาที่เราจะใช้ทำโครงงาน ช่วงไหนถึงช่วงไหน เดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ ประมาณสักสองเดือนค่ะ โรงเรียนอะไรจังหวัดอะไร สาม ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยมีสองประเภทคือตัวแปรจัดกระทำ ก็คือสูตรของเส้นรอบรูปอนันต์ สามจุดสอง ตัวแปรตาม นำความรู้เรื่องผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ไปออกแบบและสร้างสรรค์ชิ้นงานด้วย จี เอส พี นิยามศัพท์เฉพาะรูปเอเหลี่ยมด้านเท่าหมายถึงรูปเอเหลี่ยมด้านเท่าที่มีมุมเท่า ด้านเท่ามุมเท่ามีด้านยาวด้านละ x หน่วย สอง รูปเอเหลี่ยมด้านเท่า รูปหนึ่งมีด้านยาวด้านละ x หน่วย รูปเอเหลี่ยมด้านที่สอง เกิดจากการต่อจุดกลางด้านทั้งหมดของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่า ผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์หมายถึงผลบวกของเส้นรอบรูปรูปที่หนึ่งบวกรูปที่สองบวกรูปที่สามบวกไปเรื่อยก็คือ nx บวก nxr บวก nxr กำลังสองบวกไปเรื่อยๆ สาม สูตรในที่นี้หมายถึงสูตรอย่างง่าย เป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นจาก s เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r s แทนผลบวกอนุกรมอนันต์ a หนึ่งแทนพจน์แรก r แทนอัตราส่วนร่วม เราจะได้ r เท่ากับ cos วงเล็บหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n สี่ สร้างสรรค์ชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม Geometry Sketchpad หรือ จี เอส พี เพราะเราจะต้องใช้คำสั่งการแปลงและทำซ้ำ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับได้สูตรอย่างง่าย ของผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ สอง สามารถนำความรู้ไปนำความรู้ผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง เรื่องที่เราใช้ในการศึกษาเรื่องนี้ก็จะมีทฤษฎีบทพิทาโกรัส ลำดับเรขาคณิต ลำดับอนันต์ อัตราส่วนตรีโกณมิติ อนุกรมเรขาคณิต อนุกรมอนันต์ ต่อไปบทที่สาม วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงานประมาณ แปด สัปดาห์เราปฏิบัติหรือทำอะไรบ้าง เราก็จะบันทึกมานะคะส่วนใหญ่แล้วทฤษฎีหรือสูตรต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นมาในบทที่สามนี้นะคะ ต่อไปเรามาศึกษารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีด้านยาวด้านละ x หน่วย มีจุด D E F เป็นจุดกึ่งกลางด้านทั้งสาม ลากเส้น ซี จี แบ่งครึ่งมุม E C F จะได้ ซี จี ตั้งฉากกับ E F นะคะตามทฤษฎี พิจารณารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว E F C ซึ่งมีด้าน อี ซี เท่ากับด้าน เอฟ ซี ต่อไปเราจะมาหารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่สองว่าจะมีด้านยาวเท่าไหร่ การหาความยาวด้าน อี เอฟ ด้าน อี เอฟ เราจะต้องหา อี เอฟ เท่ากับ สอง อี จี เพราะนั้นเราจะต้องหาความยาวของด้าน อี จี ต่อไปเรามาศึกษาผลบวกของมุมภายในรูปสามเหลี่ยม ผลบวกของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ได้จากสูตรก็คือผลบวกของมุมภายในรูป n เหลี่ยมแต่ละมุมขนาดเท่าไหร่ ใช้สูตรวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n ถ้าเราแบ่งครึ่งมุมเราก็จะหารด้วยสองก็คือหารด้วย สอง n นะคะ พิจารณารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จี อี ซี จะได้มุม จี อี ซี บวกมุม ซี จี อี บวกมุม จี ซี อี เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะมาหามุม ซี อี จี ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สอง n เพราะมุมนี้แบ่งครึ่ง ลบเก้าสิบ ต่อไปนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเก้าสิบ ก็เหลือ เก้าสิบ ต่อไป ก็เหลือ เก้าสิบ ลบวงเล็บ n ลบสองคูณเก้าสิบส่วน n ต่อไปนำ n คูณ ก็จะได้ เก้าสิบ n ลบเก้าสิบ n บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n ต่อไปเราแทน n ด้วย สาม ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน สาม เท่ากับ หกสิบ เพราะนั้นมุม ซี อี จี เท่ากับ หกสิบ องศา เราหามุม ซี อี จี เพื่อเราจะหาด้าน อี จี นะคะ ต่อไปพิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉาก ซี อี จี หาด้าน อี จี จากอัตราส่วนตรีโกณมิติเราจะได้ cos หกสิบ องศา cos เท่ากับด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น อี จี ส่วน อี ซี หา อี จี เท่ากับ อี ซี cos หกสิบ อี ซี x ส่วนสอง cos หกสิบ cos หกสิบ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง แต่ อี เอฟ เท่ากับ สอง อี จี นำสองเข้าไปคูณก็จะเป็นได้เท่ากับ อี เอฟ เท่ากับ x ส่วนสอง เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่หนึ่งมีด้านยาวด้านละ x หน่วย เพราะฉะนั้นเส้นรอบรูปก็เท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่สอง ความยาวของด้าน อี เอฟ ก็คือ x ส่วนสอง ความยาวของเส้นรอบรูปเท่ากับ สาม เอ็กซ์ cos หกสิบ หรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง ต่อไปเราจะมาหาเส้นรอบรูปอนันต์กันนะคะ วิธีหนึ่งใช้สูตรอย่างง่าย รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่หนึ่งมีเส้นรอบรูปยาว สาม เอ็กซ์ รูปที่สองมีเส้นรอบรูปยาว สาม เอ็กซ์ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนสาม ก็คือ สาม เอ็กซ์ cos หกสิบ รูปที่สามก็คือ สาม เอ็กซ์ cos หกสิบ ทั้งหมดกำลังสอง ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ cos หกสิบ บวก สาม เอ็กซ์ cos หกสิบ ทั้งหมดกำลังสอง เราจะได้ r เท่ากับ cos หกสิบ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง แทนค่าลงไปในสูตร s เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนหนึ่งลบ cos หกสิบ ก็เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสอง นำสองขึ้นมาคูณก็จะได้เท่ากับ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากับ หก เอ็กซ์ ต่อไปวิธีที่สองคือใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่หนึ่งเส้นรอบรูปก็คือ สาม เอ็กซ์ ต่อไปรูปที่สองเราก็นำสองไปหารก็จะเป็นได้ สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง รูปที่สามก็นำสองไปหาร สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง ก็จะได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่ ผลบวกความยาวของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง บวก สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่ บวกไปเรื่อยๆ ซึ่งเราจะได้ r เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ซึ่งตรงกับ cos หกสิบ เป็นอนุกรมเรขาคณิต สามารถหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่ง แทนค่าลงไปในสูตร a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r ก็เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็เท่ากับ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยมด้านนอกทั้งหมดก็เท่ากับ หก เอ็กซ์ ถ้าเรารู้ความยาวของด้านเราก็สามารถนำไปคูณได้ก็จะรู้ว่าเราก็จะได้ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปอนันต์เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปเรามาศึกษาการหาผลบวกของมุมภายในรูป n เหลี่ยมว่าแต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่ เราใช้สูตรวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เช่นรูปหกเหลี่ยม เราก็แทน n ด้วยหก เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ต่อไปเรามาศึกษามุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปที่สองที่เกิดจากการลากเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด มาตั้งฉากก็จะแบ่งครึ่งฐานด้วย เราใช้สูตรว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน สอง n ลบเก้าสิบ หรือเราจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n ซึ่งก็คือค่า r นั่นเอง ต่อไปเรามาศึกษาตารางที่หนึ่งการหาผลบวกของมุมภายในรูป n เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมก็แต่ละมุมกลาง เก้าสิบ สี่เหลี่ยม สี่สิบ ห้าเหลี่ยม หนึ่งร้อยแปดสิบ หกเหลี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปมุมที่ฐาน เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n เราก็นำสามไปหารก็ได้ หกสิบ สี่เหลี่ยม สี่สิบห้า ห้าเหลี่ยม สามสิบหก หกเหลี่ยม สามสิบ เราลองไปหารูปเหลี่ยมอื่นๆกันได้นะคะ ต่อไปเราก็จะสรุปผลบวกอนุกรมอนันต์ S เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r S แทนผลบวกอนุกรมอนันต์ a หนึ่งแทนพจน์แรก r แทนอัตราส่วนร่วม จะได้ r เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน สอง n ลบเก้าสิบ เราจะได้ r เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n n ก็คือจำนวนรูป n เหลี่ยม สรุปได้ว่ารูป n เหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีด้านยาวด้านละ x หน่วย รูป n เหลี่ยมด้านเท่ารูปใหม่หรือรูป n เหลี่ยมด้านเท่ารูปที่สองที่เกิดจากการต่อจุดกลางด้านทั้งหมดของรูป n เหลี่ยมด้านเท่าไปเรื่อยๆ เราจะได้รูป n เหลี่ยมด้านเท่ารูปที่หนึ่งเส้นรอบรูปยาว nx รูปที่สอง nxr nx cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n รูปที่สามเส้นรอบรูป nxr กำลังสองอยู่เท่ากับ nx cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n ทั้งหมดกำลังสอง เราจะได้ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปทั้งหมดเท่ากับ nx บวก nxr บวก nxr กำลังสองบวกไปเรื่อยๆ ต่อไปเราแทนค่าลงไปใน s เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r แทน r เท่ากับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ของรูป n เหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดก็คือ nx ส่วนด้วยหนึ่งลบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เราก็จะได้สูตรแล้วนะคะ ต่อไปเรามาศึกษารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกมีด้านยาวด้านละสิบหน่วย ต่อไปเราจะหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ วิธีที่หนึ่งใช้สูตรอย่างง่าย วิธีที่สองใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส และเราลองมาศึกษาดูซิว่าคำตอบของทั้งสองวิธีเท่ากันหรือไม่ วิธีที่หนึ่งใช้สูตรอย่างง่าย สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่หนึ่งเส้นรอบรูปยาวสี่สิบ รูปที่สอง สี่สิบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสี่เท่ากับสี่สิบ cos สี่สิบห้า รูปที่สามเส้นรอบรูปยาวสี่สิบ cos สี่สิบห้าทั้งหมดกำลังสอง ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดก็คือสี่สิบบวกสี่สิบ cos สี่สิบห้า สี่สิบ cos สี่สิบห้า ทั้งหมดกำลังสอง จะได้ r เท่ากับ cos สี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่ง ส่วนรากที่สองของสองหรือเท่ากับรากที่สองของสองส่วนสอง ต่อไปแทนค่าลงไปเราก็จะได้ s เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r ก็เท่ากับ สี่สิบส่วนหนึ่ง cos สี่สิบห้า ก็จะได้ สี่สิบส่วนหนึ่งลบรากที่สองของสองส่วนสอง ต่อไปก็เป็น สี่สิบส่วนสองลบรากที่สองของสองส่วนสองนำสองขึ้นไปคูณก็เป็น แปดสิบส่วนสองลบรากที่สองของสองส่วนสอง ต่อไปเรานำคอนจูเกตสองบวกรากที่สองของสองคูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้ แปดสิบวงเล็บสองบวกรากที่สองของสองส่วนสอง สี่ลบสองก็เป็นสอง สองหารแปดสิบก็จะเป็น สี่สิบวงเล็บสองบวกรากที่สองของสอง ดังนั้นเส้นรอบรูปอนันต์ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบวงเล็บสองรากที่สองของสองประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ หน่วย ต่อไปวิธีสองใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่หนึ่งมีด้านยาว สี่สิบ นิ้ว เพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่หนึ่งจะมีด้านยาวนำสี่ไปหารก็เป็น สิบ นิ้ว ต่อไปด้านที่สองก็นำสองไปหารก็เป็นรากที่สองของห้ากำลังสองบวกห้ากำลังสองได้ ห้า รากที่สองของสอง ต่อไปนำสองไปหารอีกก็จะเป็น ห้าส่วนสองรากที่สองของสองบวกกำลังสองบวก ห้าส่วนสองรากที่สองของสองทั้งหมดกำลังสองได้เท่ากับรากที่สองของยี่สิบห้าเท่ากับห้า ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดก็คือ สี่สิบบวก ยี่สิบรากที่สองของสองบวก ยี่สิบบวก สิบรากที่สองของสอง ต่อไปแทนค่าลงไปในสูตร s เท่ากับ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r เราจะได้ r เท่ากับ หนึ่งส่วนรากที่สองของสองเท่ากับรากที่สองของสองส่วนสอง แทนค่าลงไปเราก็จะได้เท่ากับ สี่สิบส่วนหนึ่งลบรากที่สองของสองส่วนสองหรือเท่ากับ สี่สิบวงเล็บสองรากที่สองของสองหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ หน่วย เพราะนั้นสรุปว่าทั้งสองวิธีได้คำตอบเท่ากัน ต่อไปเรามาศึกษาตารางที่สองผลบวกของเส้นรอบ หาอัตราส่วน ร่วมหรือ r รูปสามเหลี่ยม r ก็คือ cos หกสิบ รูปสี่เหลี่ยม r คือ cos สี่สิบห้า รูปห้าเหลี่ยม r คือ cos สามสิบหก รูปหกเหลี่ยมก็คือ cos สามสิบ หรือเท่ากับรากที่สองของสองส่วนสองหรือ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ว่าจากตารางที่สองจะได้ว่าอัตราส่วนร่วมหรือ r เท่ากับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน n มาศึกษาตารางที่สามนะคะ ผลบวกของ หาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ รูปสามเหลี่ยมจะเป็น หก เอ็กซ์ รูปสี่เหลี่ยม สิบสามจุดเจ็ดเก้า เอ็กซ์ รูปห้าเหลี่ยม ยี่สิบหกจุดสามสอง เอ็กซ์ รูปหกเหลี่ยม สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า เอ็กซ์ อันนี้คือค่าโดยประมาณนะคะ ต่อไปจุดประสงค์ที่สอง เพื่อนำความรู้เรื่องเส้นรอบรูปอนันต์ไปออกแบบและสร้างสรรค์ชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี วิธีสร้างรูปเอเหลี่ยมด้านเท่าโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี วิธีการหาผลบวกของมุมภายในรูปเอเหลี่ยมแต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่โดยใช้สูตรวงเล็บ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เช่นรูปแปดเหลี่ยมแต่ละมุมมีขนาดแทน n ด้วยแปดเราจะได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา เราใช้โปรแกรม จี เอส พี สร้างส่วนของเส้นตรง เอ ดี การแปลงหมุน หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาหมุนไปเรื่อยๆ เราจะได้รูปแปดเหลี่ยม ต่อไปสร้างจุดกึ่งกลางด้าน เอ ดี แล้วก็ด้าน เอ บี แดช ที่จุด C และ D ต่อไปเราจะเลือกจุด บี เอ ตามลำดับ การแปลง ถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือกถูกต้องการแปลงจะขึ้นทำซ้ำ ถ้าไม่ขึ้นแปลว่าต้องเลือกใหม่นะคะ แล้วก็เลือกจุด D และ C ตามลำดับ จะได้รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าดังรูป เราสามารถสแกนการสร้างรูปแปดเหลี่ยมโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ได้ใน คิว อาร์ Code นี้นะคะ บทที่สี่ สรุปผลการดำเนินการ สร้างสูตรการหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ รูปเอเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละ x หน่วย เราจะได้สูตร เราจะได้รูปเอเหลี่ยมด้านเท่ารูปที่หนึ่งมีด้านยาวด้านละ มีเส้นรอบรูปยาว เอ็น เอ็กซ์ รูปที่สอง เอ็น เอ็กซ์ อาร์ รูปที่สาม เอ็น เอ็กซ์ อาร์ กำลังสอง เพราะนั้นผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปอนันต์ของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดก็คือ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ อาร์ บวก เอ็น เอ็กซ์ อาร์ กำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ แทน r เท่ากับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เราก็จะได้ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปอนันต์ของรูปเอเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดก็คือ s เท่ากับ เอ็น เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งลบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n ต่อไปเรามาศึกษาก็คือนำ นำผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ที่เราได้สร้างโดยใช้โปรแกรม พี เอส พี เราก็มาออกแบบแล้วก็โดยการใช้ไหมปักเป็นรูปดังรูปนะคะ ต่อไปบทที่ห้าสรุปและอภิปรายผล เพื่อสร้างสูตรการหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์เราก็จะได้สูตรว่า s เท่ากับ เอ็น เอ็กซ์ ส่วนหนึ่งลบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เราก็จะได้สูตร s เท่ากับ เอ็น เอ็กซ์ ส่วนหนึ่งลบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เราก็แทน n n ก็คือจำนวนรูป n เหลี่ยมแทนค่าลงไปนะคะ อ่า เราก็นำมาสร้างสรรค์ชิ้นงาน ข้อเสนอแนะผู้ศึกษาโครงงานจะต้องมีความรู้ในเรื่องของลำดับเรขา อนุกรมเรขา ลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์ ผู้ศึกษาโครงงานต้องมีความรู้เรื่องโปรแกรม จี เอส พี ต่อไป ผู้ศึกษาโครงงานเราก็สามารถนำความรู้เรื่องผลบวกอนุกรมอนันต์ไปใช้พัฒนาโครงงานอื่นๆต่อไปค่ะ บรรณานุกรมนะคะ เราได้ใช้ข้อมูลอะไรในการสืบค้นบ้างนะคะ ชิ้นงานของนักเรียนถ้ามี ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีด้านยาวด้านละหกหน่วย จงหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกมีเส้นรอบรูปยาว สี่สิบแปด นิ้ว จงหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ ข้อสาม รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละสี่นิ้ว จงหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ สี่รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละห้านิ้ว จงหาผลบวกของเส้นรอบรูปอนันต์ เรามาศึกษาแบบฝึกข้อสองกันนะคะ เราจะใช้วิธีหนึ่งก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัส เส้นรอบรูปยาว สี่สิบแปด นิ้ว แสดงว่าด้านยาวด้านละ สิบสอง นิ้ว รูปที่สองนำสองหารได้หกรากสองของสองมิล รูปที่สามมีด้านยาวด้านละ นำสองหารก็จะเป็น รากที่สองของสาม สามรากที่สองสองกำลังสองบวกสามรากที่สองของสองกำลังสองได้เท่ากับหกนิ้ว ผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดคือ สี่สิบแปด บวก ยี่สิบสี่ รากที่สองของสองบวก ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง รากที่สองของสองบวกไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ เอ หนึ่ง คือ สี่สิบแปด R ก็คือรากที่สองของสองส่วนสองแทนค่าลงไปในสูตร เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R เราก็ได้ สี่สิบแปด ส่วนหนึ่งลบรากที่สองของสองส่วนสอง หนึ่งลบ รากที่สองของสองส่วนสองก็จะได้สองลบรากที่สองของสองส่วนสองนำสองขึ้นมาคูณก็เป็นเก้าสิบหก ต่อไปนำคอนจูเกตคูณเราก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด วงเล็บสองบวกรากที่สองของสอง ดังนั้นผลบวกความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบแปด วงเล็บสองบวกรากที่สองของสองนิ้ว ต่อไปวิธีสองใช้สูตร s เท่ากับ nx ส่วนหนึ่งลบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n เท่ากับ สี่สิบแปด ส่วนหนึ่งลบ cos สี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบแปด วงเล็บสองบวกรากที่สองของสอง ดังนั้นเส้นรอบรูปอนันต์ได้เท่ากับ สี่สิบแปด วงเล็บสองบวกรากที่สองของสองหรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหกแปด นิ้ว เฉลยค่ะ แบบฝึกทักษะ สิ่งที่จะฝากไว้นะคะ โครงงานเป็นผลงานที่แปลกใหม่ จงภูมิใจถ้าสร้างได้สำเร็จ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ